เฮ้ย เสี่ยงไว้ได้ก็พ้อเบิด เบิ่งกูเสี่ยงไว้นี่มึงอีพ้อบ่ เงิดหลาย มนุษย์เมียนี่ เงินออกมานี่บ่เคยสิได้ใช้นำหมู่เลย ต้องเสี่ยง เสี่ยงไว้นี่ล่ะ <laughs> ฮิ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  เอ้ย บาดนี่ให้มึงมา <laughs> นั่งทับมันไว้นี่ <laughs>
เฒ่า เฒ่า ลงทางไหนดีวะ เฮ้ย ลงทางนี้ดีกว่า <laughs> หมุนมาทางนี้ล่ะ เฒ่า
แม่นหยัง
จะเบิ่งคลิปนี้
เบิ่งหยังเดี๋ยวนี้ จะเป็นมักแบบนี้เนาะเจ้านี่
โอ้ยนะ โอ้ย มันเฮ็ดดีดีแม่เฒ่า จื่อไว้เนี่ย
เฮ้ย อย่ามานั่งใกล้ข่อยฮ้อน มานั่งไกลๆ พุ้นๆๆ
โอ้ย ก็อยากนั่งใกล้เจ้าแล้วเนาะ สิมาบอกเจ้า ข้อยสิมาหาเจ้าเฮ็ดหยัง
โอ้ย โทรศัพท์ก็มีคนละเครื่องนี่มานั่งใกล้กันอยู่
โอ้ย เฒ่า ข้อยก็มานั่งใกล้เจ้าย้อนสาเหตุ เวลามีคลิปหยังดีๆ ข้อยสิให้เจ้าได้เบิ่ง ได้เอาจำไปเฮ็ดนำเพิ่นแหม โอ้ เอาเบิ่ง
เออ คืออยู่ คือ
เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่ง ถ้าเบิ่งคลิปนี้เด้อเฒ่า เดี๋ยว เดี๋ยว
ก็เบิ่งอยู่นี่ล่ะ
เบิ่ง เฒ่า
เออ เห็นอยู่ อิหยังเดี๋ยวนี้
เฒ่า
อิหยัง
เปลี่ยนกันนั่งเถอะ ข้อยอยากนั่งเก้าอี้
เอาก็นั่งล่างน่ะดีแล้ว
เฒ่า
บ่
ข้อยอยากนั่งเก้าอี้แหม เปลี่ยนกันนั่งเถอะ ข้อยอยากนั่งสูงๆ ข้อยอยากนั่งเหยียดขาแหม ข้อยนั่งจังซี่ ตะคริวกินขาข้อยแหมเฒ่า
โอ้ย มันบ่เป็นหยังดอก บ่มีผู้ใดตายย้อนตะคริวดอก
โอ้ย อย่ามาเว้าเด้อ
บ่ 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 บ่
มา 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 ลงมา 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 ข้อยนั่งจะบาด
บ่ให้นั่ง บ่ให้นั่ง
เฒ่า
บ่
เฒ่า ข้อยขอนั่งเฒ่า โอ้ย เฒ่า เมียดินี่ เฒ่า เมียดินี่ ฮักเมียบ่
นี่คือบ่นั่งนี่
บ่ จะไปนั่งหม่องหั้นไป อยากนั่งหม่องนี้ไป ฮักเมียบ่เฒ่า ฮักเมียบ่ โอ้ย ดีแท้ว่าได้นั่งเก้าอี้ เฒ่า
หือ
เก้าอี้ ขามัน
มึงก็อย่าโยกมันติล่ะ
ขามันก็บ่แข็งแรง
นั่งซื่อๆ นั่งซื่อๆ ฮะ นั่งซื่อๆ
เป็นหยังวะขาเนี่ย
เอ้ย นั่งซื่อๆ
เอ้า
นั่งซื่อๆ ถ้าบ่นั่งหลบ ไปมานั่งพี้ แล้วข้อยสินั่งเอง
ข้อยแปลกใจขาเก้าอี้มันคืออ่อน
เอา กะเจ้ากะอย่าโยกติล่ะ
เอ้า ข้อยแปลกใจเนาะ นั่งทุกเทื่อมันคือแน่นดีอยู่ซะเด้ รอบนี้
ก็นั่งซื่อๆ บ่เป็นติเดี๋ยวนี้
เอ้า ขาเก้าอี้เป็นสิวะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เบิ่งหยังเดี๋ยวนี้ บ่เบิ่งดอก บ่มีหยัง เจ้าสิเบิ่งหยัง
ข้อยสิแค่เบิ่งขาเก้าอี้
เอ้า เบิ่งมันเห็นก็เหลียวเบิ่งก็เห็นนั่นน่ะ
บ่เลย ก็ต้องจับเบิ่งแล้วเนาะว่ามันหยังคืออ่อนแท้แหม นั่นเห็นบ่ ทุกเทื่อข้อยนั่ง
เจ้าก็อย่าโยกมันติล่ะ
โยกหลาย เจ้าบ่เคยเห็นนั่งเก้าอี้โรงเรียนติ เวลานั่งเก้าอี้โรงเรียนฮอดเงือกขา เงือก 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 จะหงายหลังก้อนหมดตัว แต่ว่ามันบ่ดีว่ะ เดี๋ยวข้อยเบิ่งก่อนเด้อ นั่น
ปอบมึงเอ้ย เสี่ยงไว้ได้ก็หาพ้อเนาะ
ว่าแล้วมันมีหยังนี่เอง
งึดหลาย
ว้าว เธอ